ถอยพี่ถอย โอ้รถมา สวัสดีครับวันนี้มาพาน้องปื้มหัดปั่นจักรยาน น้องปื้มสู้ๆครับโอ้น้องปื้มปั่นมาได้ตั้งไกลเลยเอาตรงมาหาแม่ก่อน ครับ อย่าลงคลองนะลูกพี่ ฮะ เอ้าสู้ๆครับ สู้ๆครับ สู้ๆครับโอ้กาดมาด้วยกาดมาด้วยกาดมาเป็นแรงใจมาเป็นกำลังใจให้พี่ปื้มนะ ฮันแน่กาด <laughs> มาลูกมา โอ้โอ้อุ้ยมาได้ตั้งไกลเลยนะ เก่งมากเลย บุญบุญจักรยานมันเล็กกว่าคน ครับ รถมาลูก <laughs> ให้ลงคลองนะคะ ให้ลงคลองนะ โอ้เหนื่อยไหมลูกพี่ เหนื่อยพักก่อนโอ้ยมาได้ตั้งไกลโอเค เนี่ยตรงนี้เดี๋ยวลุงก็มาทำนาแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวลุงก็จะมาไถแล้วแม่เข้าใจว่าลุงจะพาไถวันนี้แหละ เราจะพาน้องปื้มมาดูไง เอาเสื่อเอาสาดเอาเสื่อห่อข้าวมาด้วยเนี่ยห่อข้าวมาด้วยนะจะพาน้องปื้มมาดูรถไถนา ดูน้ำในคลองเต็มเลยดูสิน่ะ น้องเต็มเลยน้องปื้มน้ำในคลองอ่ะ มาถีบมาเรื่อยๆลูกเดี๋ยวก็เป็นแหละ สู้ๆครับ รถมา รถมา มาใส่มา มาใส่มา ครับโอ้โหลูกพี่ถอยหลังถอยหลังไปหาลบไหมแดดร้อนนะ เอาจะเลี้ยว จะเลี้ยว โอ้เลี้ยวยังไงเอาเลี้ยวเลี้ยวลูกพี่เลี้ยว เลี้ยวโอเคเอาค่อยๆไปลูกค่อยๆไปโอเค ค่อยๆไป ค่อยๆไป ไปหากาดนะ โอ้เก่งเลยปื้มเก่งเลย <laughs> ระวังลงคลองนะครับท่าน โอ้ ว่าไงกาด ว่าไง เหนื่อยหอบด้วยดิเนี่ยได้แกล้งน้องอีกอันนี้กาด เอาละเอาละปื้มพอแล้วลูก ไม่ได้แกล้งน้องน้องเจ็บนะ ไป แบนๆหน่อยโหมันลื่นนะสิเอีย ครับ ไปเรื่อยๆ พาน้องปื้มมาหัดปั่นจักรยานครับ วันนี้วันหยุดเนาะวันนี้วันเสาร์ รถมาแถวนี้ไม่ค่อยเยอะ วันหยุด แต่ถ้าวันเป็นวันปกติอะ รถเยอะมาก พาน้องออกมาเล่นไม่ได้ ร้อนมากๆเหงื่อไม่ออกก็ไม่ได้อีก ไปไปได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ฮะเราไม่เหมือนเขา จะให้เก่งเหมือนเขาไม่ได้หรอกลูก ใครจะว่าใครจะดูถูกก็ช่างก็เถอะ สไตล์ อ๋อน้องเลี้ยวไม่ได้เหรอลูก ต้องทำได้สิลูกทำได้ทำได้ โอเคโอเคมาเลย ไปไหนท่าน ไปไหน เราจะเลี้ยวรถนะ อ๋อจะไปฝั่งล่ม เอาทำเองทำเองอย่าโวยวาย กูทิ้งจักรยานแล้วครับทิ้งจักรยานแล้วครับ ทิ้งจักรยานแล้วครับ ทิ้งจักรยานแล้วครับ โอ้รถมารถมาลูกรถมา เอา